สวัสดีค่ะทุกคนมาเป็นเพื่อนฟังเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีไปด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าพลังงานหรืออะไรในตัวคุณนะคะ ที่ทำให้คุณน่ะเหนือคนอื่นแบบไร้ขีดจำกัดเนาะ เรามาดูข้อความไพ่ขึ้นมาดูสิ เป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะคะ เหมือนข้อความไพ่เนี่ยถามคุณนะคะว่าคุณพร้อมหรือยังที่จะดึงพลังงานในตัวตนของคุณตอนเนี้ยนะคะ ออกมาใช้อย่างจริงจัง นะคะ พลังงานของ The Magician เนี่ยคือพลังงานของนักคิด นักสร้าง นักลงมือทำเนี่ย มันเป็นพลังงานในตัวตนของคุณนะคะ The Strength บอกว่านะคะ สิ่งที่คุณมีมาตลอดเนี่ย มันไม่ใช่ว่าไม่มีความสามารถนะคะ แต่ว่าสิ่งเนี้ยมันมีอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วอะเพียงแต่ว่าคุณยังไม่ดึงมันออกมาใช้เท่านั้นเองนะคะ The Wheel of Fortune เป็นสัญญาณที่บอกว่าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณหรือยังนะคะ เพราะการเปลี่ยนแปลงอะมาถึงแล้ว ขอแต่เพียงว่าคุณเริ่มที่จะดึงพลังงานเนี่ยนะคะ ในตัวตนของคุณจริงๆอ่ะซึ่งบอกได้เลยว่าพลังงานเนี้ยมันจะทำให้คุณอ่ะอยู่เหนือคนอื่นแบบไร้ขีดจำกัด เรามาดูกันนะคะ คุณอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ผู้ที่เกิดวันพุธหรือวันพฤหัสก็เป็นได้นะคะ เรามาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรถึงตัวตนของคุณนะคะ ที่อยากจะสื่อบอกกับคุณว่าพลังงานหรือว่าสิ่งที่มันมีอยู่ในตัวตนของคุณเนี่ย ถ้าคุณดึงเอามันออกมาใช้ คุณรู้ไหมว่าสิ่งเนี้ยมันจะทำให้คุณเหนือคนอื่นแบบไร้ขีดจำกัดด้วยนะนะคะ เรามาเริ่มกันเนาะนะคะ พลังงาน 5 เหรียญนะคะ พลังงานนี้บอกได้เลยว่าคุณเคยมีช่วงที่รู้สึกว่าตัวเองผ่านอะไรมาเพียงลำพังนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆ คือมันเหมือนกับเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องเผชิญกับสิ่งสิ่งนี้เพียงลำพังจนเกิดสภาวะท้อนะคะ ถ้ามองคือเคยล้มแต่ในช่วงสภาวะที่ล้มมันกลายเป็นว่าหันไปพึ่งใครก็ไม่ได้นะคะ สิ่งนี้แหละ เชื่อว่าคือแรงผลักดันที่ทำให้คุณลุกขึ้นมาอยากที่จะทำอะไรโดยที่ไม่บอกคนอื่นหรอก คือแอบฝึกแอบทำนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่คนอื่นไม่รู้เลยนะ ว่าคุณกำลังคิดว่าคุณกำลังทำอะไร เพราะในวันที่คุณล้มอ่ะมันเหมือนกับว่าเป็นช่วงสภาวะหรือสถานการณ์อ่ะ ที่ ทำให้คุณอ่ะได้คัด กรองคนที่เรียกว่า ได้คัดกรองมิตรแท้อ่ะ นะคะ คัดกรองมิตรแท้ว่าใครคือคนที่แบบว่าจริงใจหรือใครที่คอยอยู่เคียงข้างคุณอย่างแท้จริงอ่ะ ซึ่งพอคุณผ่านจุดนั้นณเวลานั้นน่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าพอเจอปัญหา หรือ ถึงเวลาที่ตัวเองล้มขึ้นมาคือ แทบจะไม่มีมิตรแท้หรือว่าเพื่อนแท้ หรือคนที่คอยช่วยเหลืออยู่เคียงข้างคุณจริงๆในวันนั้นแหละมันทำให้คุณรู้สึกว่า ตัวคุณน่ะต้องกลับมาพูดกับตัวเองว่าคุณจะลุกขึ้นมาทำให้คนเหล่านี้ได้เห็นว่า แม้ว่าคุณจะไม่มีใคร คอย support หรือคอยสนับสนุน หรือแม้แต่กระทั่ง คนที่เขาเรียกว่ามิตรแท้หรือเพื่อนแท้ในวันนั้น แต่คุณก็จะลุกขึ้นสู้ เนี่ยนะคะมันเป็นอะไรที่บอกได้เลยว่านับจากนี้ไปอ่ะ คุณจะไม่กลัวสิ่งที่คุณ อยากจะทำละ นะคะเพราะว่าคุณรู้แล้วไงว่าในตอนนี้ใครคือมิตรแท้เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้มันเป็นอะไรที่ทำให้คุณได้รู้ว่า ใครคือมิตรแท้ใครคือคนที่คุณควรที่จะตัดออกไป นะคะในวันนี้มันเป็นวันที่คุณน่ะ ได้เขาเรียกว่าได้เปลี่ยนตัวเองแหละนะคะแต่ก่อนมันอาจจะเป็นพลังงานในลักษณะที่แบบเหมือนกับแบบว่า คุณเป็นคนแบบดึงดูดคนเข้าหาในช่วงที่แบบรุ่งเรืองในช่วงที่แบบว่ามีอันจะกินน่ะ ทุกคนต่างเข้าหาตัวนี้มันเป็นแรงดึงดูดซึ่งบอกได้เลยว่าไอ้คนที่เข้ามาหาคุณน่ะล้วนแต่หวังผลประโยชน์ ล้วนแต่อยากจะให้คุณช่วยเหลือเขาทั้งนั้นแหละ แต่พอวันที่คุณล้มเนี่ยนะคะมันเป็นอะไรที่ทำให้คุณได้รู้เลยว่า ใครจริงใจใครมิตรแท้ วันเนี้ยมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณจะกลับมายืนด้วยตัวของคุณอีกครั้งหนึ่ง นะคะมาดูว่า อะไรคือสิ่งที่จะเปลี่ยนนะคะพลังงานของ Judgment นะคะเป็นข้อความที่บอกว่าในวันนี้นะคะมันเป็นวันที่คุณบอกกับตัวเองนะคะว่าประตูโอกาสของคุณน่ะมาถึงละ เพราะเมื่อคุณเจอวิกฤตเนี่ยอย่างน้อยมันก็คัดคนที่ไม่ใช่มิตรแท้คนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์กับคุณตอนที่คนกำลังรุ่งอ่ะเนี่ยคัดออกไปแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็นอะไรที่คุณบอกกับตัวเองว่านี่แหละมันเป็นโอกาส ที่จะคัดเอาแต่คนที่เป็นมิตรแท้เข้ามาสู่ชีวิตคุณมันทำให้คุณได้เห็นว่าใครคือคนที่จริงใจใครคือคนที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะและเนี่ยพอ The Judgment มาบอกเลยว่าคุณฟื้นตัวละ นะคะคุณฟื้นตัวละแล้วคุณบอกกับตัวเองว่าโอกาสมันมาละคุณจะลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และจากนี้ไป คนที่คุณตัดออกเพราะรู้แล้วว่าไม่จริงใจเพราะรู้แล้วว่าเขาเข้ามาหาคุณเพราะอยากจะให้คุณช่วยเพราะอยากได้ผลประโยชน์ต่างๆกับคุณแต่พอวันที่คุณล้มอ่ะเขาเหล่านี้หนีหายนะคะหนีหายไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาเงียบไปเลยนี่แหละมันเป็นโอกาสละที่นับจากนี้ไปอ่ะข้างๆคุณจะมีแต่มิตรแท้ละคุณตัดจบพวกนั้นแล้วก็เริ่มที่จะรักษาเฉพาะมิตรภาพหรือว่าเพื่อนแท้เท่านั้นนะคะมาดูต่อนะคะ พลังงานของหนึ่งดาบบอกได้เลยว่าในโมเมนต์เนี้ยมันทำให้คุณน่ะได้เห็นความชัดเจนได้เห็นนิสัยได้เห็นสันดานได้เห็นความต้องการของคนมากขึ้นว่าเวลาที่คุณรุ่งเรืองหรือเวลาที่คุณมีอะไรต่างๆมากมายอ่ะที่เขาเหล่านั้นสามารถที่จะมาเอาประโยชน์จากคุณได้เขาต่างห้อมล้อมคุณแหละนะคะซึ่งตอนนั้นคุณเองก็เข้าใจว่าเอ้ยตัวคุณเองคือดึงดูดคนอื่นเข้าหาแต่แท้จริงแล้วอ่ะคนที่เข้าหาคุณมีแต่คนที่หวังผลประโยชน์พอคุณล้มเนี่ยแหละมันจึงเป็นอะไรที่แบบบอกได้เลยว่าประตูแห่งการที่ถูกคัดเลือกคนที่จริงใจกับคุณคนที่เป็นมิตรแท้ๆเนี่ยจะถูกคัดกรองให้คุณได้เห็นว่าเขาคนนั้นคือใครเขาเหล่านั้นคือใครคนที่ไม่จริงใจคนที่หวังผลประโยชน์ได้จบไปละจะไม่วนเข้ามาในชีวิตละแล้วคุณก็จะกล้าตัดออกด้วยตอนนี้คุณได้เห็นความจริงละชัดเจนแล้วว่าใครคือมิตรแท้ใครคือคนที่เข้ามาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์หรือเข้ามาในสภาวะที่บ่งบอกได้เลยว่าไม่มีความจริงใจอ่ะพอคุณลำบากก็หนีหายเนี่ยนะคะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณน่ะพูดกับตัวเองว่าตอนนี้คุณชัดเจนแล้วว่าใครเป็นยังไงใครคือมิตรแท้ใครคือคนที่เข้ามาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์ซึ่งบอกได้เลยว่าสิ่งที่มันทำให้คุณได้เรียนรู้ก็คือเมื่อคุณล้มมันจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้คุณได้คัดกรองคนที่จริงใจมิตรแท้และคัดคนที่หวังผลประโยชน์จากคุณคนที่เข้ามาในสภาวะที่ไม่มีความจริงใจถูกตัดออกไปละเนี่ยนะคะมันเริ่มขึ้นแล้วเนาะนี่นะคะพลังงาน The Chariot ตัวเนี้ยบอกได้เลยว่าคุณมีความมุ่งมั่นคุณพร้อมที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะคะคุณพร้อมที่จะควบคุมเส้นทางชีวิตของคุณแล้วนับจากนี้ไปการที่คุณจะทำอะไรอ่ะคุณบอกกับตัวเองได้เลยว่าไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่อุปสรรคหรือปัญหาคุณจะลงมันคุณน่ะจะลงมือทำมันอย่างแบบต่อเนื่องอ่ะนะคะคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะพลังงานของ The Chariot นะคะนี่ไง8เหรียญนะคะบอกได้เลยว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่ หมั่นฝึกฝน นะคะ มันเหมือนบางทีคุณรู้ว่าที่ผ่านมาคือด้วยความที่แบบเนี่ยเคยล้มมาแล้วไง นะคะ รู้ว่าตัวเองอ่อนอะไร รู้ว่าตัวเองต้องฝึกฝนอะไร จุดนี้แหละ มันเป็นโอกาสที่ทำให้คุณน่ะได้มีความมุ่งมั่นในการที่จะฝึกฝนสิ่งนั้นน่ะ ให้มันเก่งขึ้นนะคะ ให้มันเก่งขึ้น แล้วการที่คุณลงมือทำอ่ะ ทำแบบซ้ำๆเนี่ย คุณก็ไม่ได้บอกใครนะ มันเหมือนกับแบบว่าทำแค่ตัวคุณอะไม่ได้สนใจว่าใครจะมองยังไง นะคะ พลังงานของ The Temperance บอกได้เลยว่า คุณค่อยๆกลายเป็นคนที่มีความชำนาญมากขึ้น ไม่ว่าจะภายในความรู้สึกของคุณเอง มันเหมือนกับด้วยความที่คุณมีความตั้งใจอยู่แล้วไง คือมันเป็นอะไรที่แบบว่า พอล้มแล้วมันทำให้รู้ว่าอ๋อ แท้จริงแล้วก็คือมิตรแท้มันมีอยู่เท่านี้นี่เอง เพราะฉะนั้นนับจากนี้ไป คุณตั้งใจอยากแน่วแน่ ว่าชีวิตคุณน่ะอยากจะทำอะไร ความตั้งใจของคุณน่ะ พอคุณมีความตั้งใจ คุณมีการฝึกฝนทำซ้ำนะคะ พอทำซ้ำเรื่อยๆ คุณกลายเป็นคนที่มีความ เก่งอะเก่งแล้วก็มั่นคงขึ้น ซึ่งบอกได้เลยว่าก่อนหน้านั้นน่ะ คุณเองคุณก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่เก่งมาแต่แรกเริ่มอยู่แล้ว แต่เป็นเพราะว่าคุณฝึกฝนนะคะ ความฝึกฝนความที่คุณทำมันทุกวันทุกวันอย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าสิ่งเนี้ยนะคะ มันจะเป็นอะไรที่ ทำให้คุณได้เริ่มเห็นผลลัพธ์ จากสิ่งที่คุณเพียรพยายามมุ่งมั่นมุมานะในการ ฝึกฝนจนชำนาญ นะคะ มาดูต่อนี่ไง แล้วคุณเป็นคนที่เรียกได้เลยว่า อยากทำอะไรมีเป้าหมายอะไรคือแบบไม่ปล่อยอะ่ะ เนี่ยดูสิ จับแน่นนะคะ นั่นบอกได้เลยว่า ปัญหาเข้ามาอุปสรรคเข้ามาคำพูดต่างๆ คือคุณเป็นคนที่แบบไม่ได้สนใจอะ่ะ ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบตั้งเป้าหนักแน่นกับสิ่งที่คุณจะทำมากเลยนะเนี่ย พลังงานของราชาเหรียญนะคะ ไพ่ตัวนี้เป็นอะไรที่ชัดเจนได้เลยนะว่า คุณมีความมั่นคงอะ่ะ มันเหมือนคุณรู้สึกว่าความสำเร็จของคุณอ่ะมันต้องเกิดขึ้นและมันจะต้อง จับต้องได้อ่ะ ดูสิคุณจับมันแน่นนะคะ ซึ่งพลังงานเนี้ยบอกได้เลยนะว่าคุณเป็นคนที่ถ้ามีความตั้งใจอยากจะทำอะไรแล้วอ่ะไม่ได้สนใครหรอก นะคะ คุณจะเป็นคนที่ลงมือทำเอง แล้วมีความมุ่งมั่น แล้วก็ไม่ยอมแพ้ แล้วก็เป็นคนที่ฝึกฝน ตัวเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ เนี่ยยิ่งมีพลังงานของ The Temperance นั่นสื่อได้เลยนะว่า อันไหนที่ไม่ดี อันไหนที่มันผิดพลาด อันไหนที่มันล้มเหลว คุณจะเลือกคัดว่าความล้มเหลวเอามาเป็นบทเรียน เพื่อที่จะให้คุณไม่ทำซ้ำอีก แต่คุณก็จะไม่ยอมแพ้ คุณยังยึดที่เป้าหมายของคุณนะว่ามันจะต้องเกิดขึ้นจริง ในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ นี่พลังงานของสามไม้เท้า บอกได้เลยนะคะว่า พอมาถึงณจุดๆเนี่ยคุณเห็นโอกาสของคุณแล้ว นะคะ คุณเห็นความสำเร็จ นะคะ มันอาจจะเริ่มต้นจาก 1 2 3 แต่บอกได้เลยว่า ถ้าคุณยังรักษาสิ่งสิ่งนี้ไว้นะคะ มันมีโอกาสมาก ในการที่จะ ขยาย ก้าวหน้า ทำเพิ่มได้อีก นะคะ เนี่ยยิ่งมีพลังงานของ The Sun นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าคุณมาถูกทางแล้ว เหลือเพียงแค่ว่า คุณรักษามันไว้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นความมุ่งมั่น ที่จะทำสิ่งสิ่งนั้น การฝึกฝนให้เกิดความชำนาญนะคะ การที่เลือกที่จะ คัดเลือกสิ่งที่มันดี สิ่งไหนที่มันล้มเหลวออกมาเป็นประสบการณ์ และไม่เคยลดความตั้งใจในการที่จะไปถึงสิ่งที่คุณอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นจริง บอกได้เลยว่าสำเร็จค่ะ เพราะ The Sun รออยู่แล้วนะคะ ทีเนี้ยถ้ามองถึงว่าในเรื่องของงาน ในเรื่องของธุรกิจ เพราะดูแล้วคุณมีความตั้งใจมาก ซึ่งบอกได้เลยว่าเนี่ยแหละมันคือพลังในตัวคุณน่ะที่มันมี ถ้ามองคือการที่เราทำซ้ำบ่อยๆ โดยที่ไม่หยุดทำอย่างสม่ำเสมอ มันก็คือวินัยนั่นแหละ ที่มันทำให้คุณบอกได้เลยว่าไปไกลไร้ขีดจำกัดเหนือกว่าทุกคน เพราะคุณมีสิ่งนี้ นะคะ อันนี้มันคือสิ่งที่จะ นำพาคุณไปสู่สิ่งที่คุณอยากจะทำอ่ะ กลายเป็นสิ่งที่มันสามารถจับต้องได้ เพราะอะไรรู้ไหมนะคะ ถ้าเรามองจากพลังงานของ The Chariot เนี่ยเป็นอะไรที่บอกได้เลยว่า คุณมีเป้าหมายที่มันชัดเจนอ่ะ คุณรับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณอยากจะทำอ่ะ รับผิดชอบต่อตัวเอง ซึ่งสิ่งเนี้ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ว่าจะผิดพลาดหรือล้มเหลว คุณรับผิดชอบด้วยตัวของคุณเองอ่ะ นะคะ แล้วการที่ฝึกฝนลงมือทำอย่างต่อเนื่องเนี่ย พลังงานของ8เหรียญเนี่ย บอกได้เลยว่าสิ่งนี้แหละมันคือชัยชนะที่นำพาคุณไปสู่ความชำนาญและ ความเชี่ยวชาญ เนาะเนี่ย จับแน่นนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าสิ่งนี้นะคะ นอกจากจะเห็นผลในระยะสั้นแล้วบอกได้เลยว่า ระยะยาวคุณจะเกิดความมั่นคง เพราะว่า คุณรักษาสิ่งสิ่งนี้ไว้ และคุณก็ทำมันเรื่อยๆอ่ะ อันนี้แหละมันคือสิ่งที่มีอยู่ในตัวตนของคุณนะคะ บอกได้เลยว่าการที่คุณไม่หยุดที่จะพัฒนาความสามารถของคุณเนี่ยนะคะ แล้วก็มีวินัยไปพร้อมๆกันเนี่ย พยายามเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา และปรับนิสัยทำในสิ่งที่มันถูกต้อง แทนที่จะทำตามอารมณ์หรือความสบายใจในช่วงเวลานั้น แต่คุณเลือก ที่จะทำเพราะคุณเชื่อว่า สิ่งเนี้ยก็คือวินัยอ่ะมันจะทำให้สิ่งที่คุณอยากจะทำเนี่ยจับต้องได้จริงๆซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงซะด้วย นะคะทีนี้ถ้าเรามองในเรื่องของความสัมพันธ์ล่ะเรามาดูสิ ราชินีดาบนะคะพอคุณมีวินัยในตัวเองอะสิ่งหนึ่งนะถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์นะซึ่งก็เชื่อว่าในตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณจะไม่ได้แบบเลือกมองความรักด้วยสภาวะความรู้สึกนำอะแต่คุณจะรักแบบมีสติ ไม่ได้รักเพราะว่าฉันเหงาฉันอยากมีความรัก ฉันชอบคนนี้ก็ฉันอยากมีความรักไม่นะคะแต่คุณจะรักในสภาวะที่ ใช้สตินำนะคะจะไม่ได้แบบมองแค่ภายนอกตอนเนี้ยเวลาที่คุณมองหาความรักความสัมพันธ์นะมันจะกลายเป็นว่า คุณ เลือกความรักโดยใช้สตินำ และมีพลังงานของ6ดาบบอกได้เลยเนาะว่า คุณกล้าที่จะเดินออกจากคนที่ทำให้ คุณรู้สึกว่า มันไม่ใช่อ่ะคำว่ามันไม่ใช่นั่นสื่อได้เลยว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันทำให้คุณต้องลดคุณค่าของตัวเอง มันทำให้คุณต้องเปลี่ยนตัวเองมาก หรือมันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจไม่ใช่ safe zone คุณกล้าที่จะตัดออกเนี่ย พลังงานของ6ดาบนะคะ นี่ไงนะคะ2ถ้วยแสดงว่าความรักที่คุณมองอ่ะคือความรักที่ต่างฝ่ายต่างเติมเต็มให้กันและกันนะคะมันเป็นในสภาวะที่แบบรักในความเป็นทีมอ่ะรักในความที่แบบมองว่าต่างฝ่ายต่างเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกันรักในสภาวะที่เคารพซึ่งกันและกันมีความซื่อสัตย์ต่อกันและกัน และจะไม่ทำให้คุณต้องเสียความเป็นตัวคุณมากเกินกว่าขอบเขตที่คุณตั้งเพื่อปกป้องตัวคุณเองด้วย นะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณน่ะ มีวินัยในการที่ดูแลตัวเองอ่ะคุณไม่ใช่แค่ว่ามีวินัยในเรื่องของการที่คุณจะทำให้เป้าหมายของคุณเกิดขึ้นจริง สัมผัสได้เป็นรูปธรรมแต่คุณยังมีวินัยในเรื่องของการปกป้องดูแลความรู้สึกของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่คุณมองด้วยสติ กล้าเดินออกจากความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า พลังงานนี้มันไม่ใช่ ความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณทุกข์ใจความสัมพันธ์นี้ไม่เคารพไม่ให้เกียรติคุณไม่ซื่อสัตย์คุณกล้าที่จะตัดอ่ะ เพราะคุณมองหาความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามีเป้าหมายชีวิตที่มันตรงกันเคารพซึ่งกันและกันมีความซื่อสัตย์ต่อกันและกัน และไม่ทำให้คุณลดคุณค่า หรือไม่ทำให้คุณน่ะต้องลดตัวเองเกินขอบเขตที่คุณได้ ตั้งหรือกำหนดไว้ นะคะทีนี้มาดูต่อนะคะ พลังงานของ The High Priestess บอกได้เลยเนาะว่า ข้อความเนี้ยเป็นอะไรที่บอกสื่อลึกมากนะคะว่า คุณคือคนที่ รู้คุณค่าของตัวเองอะ มันเป็นอะไรที่คุณมองว่าสิ่งที่คุณฝึกฝนมาตลอดเนี่ยนะคะ ไม่ได้แค่เปลี่ยนชีวิตคุณนะ แต่ณตอนนี้คือมันเปลี่ยนมุมมองความคิดของคุณน่ะ เปลี่ยนในลักษณะที่แบบคุณก็มองตัวเองเปลี่ยนไป มันสื่อถึงว่าคุณมองเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณมองเห็นเป้าหมายว่าคุณต้องการอะไร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน ธุรกิจ ชีวิตส่วนตัว หรือแม้แต่ความรัก เพราะคุณมีความชัดเจน เพราะคุณมีวินัยในการที่จะทำสิ่งสิ่งนั้น นะคะ มาดูต่อสิ พลังงาน The Hermit นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าประสบการณ์มันสอนให้คุณน่ะได้เข้าใจชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงสภาวะที่คุณล้ม คุณเกิดวิกฤต มันก็ทำให้คุณได้รู้ว่า ช่วงที่คุณแบบ เขาเรียกว่ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์อ่ะนะคะ มีแต่คนเข้าหา อันนั้นคือแทบจะดูไม่ออกเลยว่า ใครคือมิตรแท้ ใครคือคนที่เข้ามาเฉพาะเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์ หรือต้องการให้คุณช่วยนู่นนี่นั่น แต่พอคุณล้มเนี่ยแหละ เห็นชัดเจนเลยว่าใครคือมิตรแท้ เนี่ยนะคะ แล้วคุณก็กล้าตัดออก มันทำให้คุณได้เห็นความจริง เนี่ยแหละมันเป็นโอกาส ที่คุณบอกกับตัวเองนะคะว่า ทุกๆเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา นะคะ คุณบอกกับตัวเองว่าทุกเวลา ทุกนาทีนับจากนี้ไป คุณจะทำให้ ตัวคุณเองมีคุณค่าและมีความสุขที่สุด แม้ในสิ่งที่คุณทำในแต่ละวันมันอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาวะที่แบบจะต้องเป็นผู้ชนะ แต่คุณจะทำในทุกๆวัน แม้บางสิ่งที่คุณทำมันอาจจะล้มเหลว แต่คุณก็จะทำในทุกๆวัน เพราะคุณมองว่า ความล้มเหลวมันคือบทเรียนที่ทำให้คุณได้รู้ว่าอย่าทำมันอีก อะไรคือจุดที่คุณจะต้องพัฒนาและฝึกฝน นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าสิ่งหนึ่งนะพลังงานของ The Hermit ความที่คุณเข้าใจชีวิตมากขึ้น มันทำให้คุณได้รู้ว่าบางสิ่งที่คุณลงมือทำมันไม่จำเป็นจะต้องสมบูรณ์แบบ นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณมีก็คือวินัยก็คือ การฝึก ทำอย่างตลอด สม่ำเสมอ คือพลังงานของ8เหรียญ นั่นบอกได้เลยว่า แม้ในบางวันที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากทำสิ่งสิ่งนั้น แต่คำเนี้ยแหละนะคะคำที่คุณบอกกับตัวเองว่าทำอย่างสม่ำเสมอ ก็คือวินัยนี่แหละ มันคือสิ่งที่ช่วยให้ชีวิตของคุณน่ะ ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้ามองนะคะ อันเนี้ยมันคือพลังงานน่ะที่มันมีอยู่ในตัวตนของคุณน่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่าคุณมีสิ่งนี้ แล้วคุณจะเหนือคนอื่นแบบไร้ขีดจำกัดอย่างแน่นอนนะคะ เพราะอย่างน้อยเนี่ยพลังงานไพ่ที่สื่อขึ้นมาเนี่ยนะคะ The Magician คือคุณเป็นคนที่แบบคิดลงมือทำแล้วก็สร้าง ความแข็งแกร่งที่มันมีในตัวตนของคุณก็คือวินัย เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเปลี่ยนคุณต้องจริงจังในการที่จะดึงจุดจุดนี้ ออกมาใช้ ซึ่งบอกได้เลยว่า อันนี้แหละ คือยิ่งคุณมีวินัยมากเท่าไหร่ ชีวิตคุณน่ะจะปลดล็อก และคุณจะได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ อยากจับต้องอย่างเป็นรูปธรรมแน่นอน เพราะมีพลังงานของราชาเหรียญใช่ไหมข้อความไพ่เนี่ย นะคะ คุณเป็นคนที่แบบว่าถ้าอยากทำอะไรแล้วมีความมุ่งมั่นหนักแน่นคือเหมือนแบบ กัดไม่ปล่อยอ่ะ นะคะ สิ่งนี้แหละเชื่อได้เลยว่า วินัยอ่ะมันจะพาคุณไปไกลกว่าพรสวรรค์ เพราะคุณฝึกทำอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งบอกได้เลยว่าแม้คนที่เขาเก่ง มากๆ เขาก็สู้ความมีวินัยของคุณไม่ได้นะคะ เพราะเชื่อได้เลยว่า ทุกครั้งที่คุณมีวินัยอ่ะ ตัวเนี้ย มันสื่อว่าสิ่งที่คุณอยากจะมีอยากจะเป็นอยากจะทำ หรือเป้าหมายที่คุณตั้งไว้อ่ะ ตัวนี้แหละมันจะเป็นจุดเริ่มต้นให้คุณสะสมความสำเร็จ วันละนิดวันละนิด แต่เชื่อไหม แม้จะเป็นวันละนิดวันละหน่อย แต่มันมั่นคงค่ะ สิ่งเนี้ยจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ และไปไกลกว่าคนที่เก่งกว่าคุณด้วยซ้ำไป เพราะเนี่ยนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าอันนี้แหละ มันคือสิ่งที่ มีอยู่ในตัวตนของคุณ ถ้าคุณดึงเอามันออกมาใช้อย่างจริงจัง มันจะทำให้ชีวิตของคุณน่ะ ไปไกลแบบไร้ขีดจำกัด นะคะ สุดท้ายนะคะ พลังงานข้อความจากไพ่ที่อยากจะสื่อถึงทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ พลังงานไพ่บอกว่าจริงๆแล้วว่านะคะ คุณไม่ได้เป็นคนที่เก่งกว่าคนอื่นหรอก แต่สิ่งหนึ่งที่คุณมี ถ้าคุณเริ่มที่จะดึง เอามันออกมาใช้จริงๆนะคะ แบบมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแบบไร้ขีดจำกัด มันคืออะไรนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือ เมื่อวันที่คุณล้มอ่ะ คุณรู้ว่าใครคือมิตรแท้ แล้วคุณก็ได้เห็นความชัดเจน นิสัย พฤติกรรมอะไรต่างๆ ของคนที่อยู่รอบๆตัวคุณแหละนะคะ สิ่งที่มันมีอยู่ในตัวตนของคุณก็คือ การที่คุณเนี่ยมีเป้าหมายที่มันชัดเจนนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่า พอคุณมีเป้าหมายที่มันชัดเจน คุณจะเกิดการฝึกฝนทำมันอย่างต่อเนื่อง และทำในทุกๆวัน สิ่งนี้มันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่พาชีวิตคุณไปได้ไกล นั่นก็คือวินัยนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือ ตัวเนี้ยมันจะทำให้คุณน่ะกลายเป็นคนที่ไม่ได้สนใจสภาวะแวดล้อม ไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะมองยังไง เพราะคุณรู้สึกว่าตอนเนี้ยสิ่งที่คุณทำอ่ะคุณสามารถรับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณทำได้เต็มที่ คุณลงมือทำในทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอนะคะทำทีละน้อยทีละน้อยแต่มันต่อเนื่องไง เก่งขึ้นเรื่อยๆ เก่งขึ้นเรื่อยๆ สะสมวันละนิดแต่มันมั่นคง และมันทำให้คุณกลายเป็นผู้ชำนาญได้เลย ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่แค่จะเห็นผลในระยะสั้น แต่มันจะเห็นผลในระยะยาวและก็มั่นคง บวกอีกทั้งตัวคุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ พยายามเรียนรู้พยายามฝึกฝน ปรับเปลี่ยนสิ่งที่มันผิดพลาด สิ่งที่มันล้มเหลว ให้เป็นประสบการณ์ไม่ทำสิ่งนั้นอีก แต่กลับมามองหาวิธีการที่จะช่วยให้สามารถที่จะแก้ไขหรือเลี่ยงสิ่งนั้นได้อะอันนี้แหละมันคือสิ่งที่มีอยู่ในตัวตนของคุณ และจะพาคุณไปได้ไกลเหนือคนอื่นๆที่คุณอาจจะมองว่าคนคนนั้นเป็นคนเก่ง แต่ความเก่งของคนคนนั้น เขาแพ้ความมีวินัย ความฝึกฝน ความที่หมั่นทำสม่ำเสมอของคุณเองนะคะ มันก็เลยทำให้คุณน่ะมีความที่แบบประสบความสำเร็จหรือไปไกลแบบไร้ขีดจำกัดมากกว่าเขาเหล่านั้นนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย